มา โอเคนี่นะครับ เหรียญก็เข้าแล้ว แปดพันสามสิบสี่ ซาโตชิ LTC นะครับ ก็เพื่อนๆทำวันเดียวแล้วเพื่อนๆถอนได้เลยนะครับ เว็บนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญ LTC นะครับนี่นะครับเว็บเคลมเหรียญ LTC ฟรีเขาก็บอกว่ารายได้ไม่จำกัดนะครับ รับเงินโดยการอ้างอิง แล้วก็สุดยอดการทำ Offer Wall นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คนนะครับ การถอนออกก็คือ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบเจ็ด การถอนออกนะครับ ก็การเยี่ยมชม พี ที ซี นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบแปด การถอนออกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสร้างวินให้กับคุณนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการควบคุมและความมั่นคงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนเพื่อนๆก็ลองมาเปิดดูได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็กดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ เป็นนามแฝงเราก็ได้นะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆคนไหนดู เพื่อนๆก็อย่ามาลองมาทำดูกันได้นะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครไว้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบเลยนะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น คอยนะครับ ก็หนึ่งคอยจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ซาโตชินะครับ วิธีถอนก็คือถอนเข้า Faucet Pay นะครับ ตอนนี้เหรียญผมก็มีอยู่ สามสิบเก้าล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันสองร้อย เหรียญนะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญ LTC อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ซาโตชิ LTC นะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ลงมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน การแข่งขันก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเรียกร้องนะครับ เรียกร้องก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ อ๋อผมพูดผิดนะครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี บวก สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็วันหนึ่งทำได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ วิธีการทำเราก็กด recaptcha ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเรียกร้องตอนนี้เลยนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บ นี่นะครับ ข้อดีของเว็บนี้นะครับ ก็เคลมได้ หนึ่งร้อย ครั้ง ไม่จำกัดเวลาการเคลมนะครับ ก็กดเคลมได้เลยนะครับ กดเรียกร้องอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็รอหน้าเว็บเขา refresh ปุ๊บ ก็ทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็กดเรียกร้องได้เรื่อยๆเลยนะครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ โอเค เรามาดูตรงอันที่สองกันบ้างนะครับ ตรง faucet ตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ สามแสนเหรียญนะครับ วันนึงทำได้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี บวก สิบสาม อี เอ็กซ์ พี นะครับ วิธีการทำแล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ โอเค เขาบอกเนินเขาปึ๊บ แล้วกดยืนยันนะครับ แล้วกดเรียกร้องเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ สามแสนเหรียญนะครับ แต่รอ หนึ่ง นาทีนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้อ้างอิงนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลิงก์สั้นนะครับ หรือว่า short link นะครับ ก็ทำหนึ่งครั้งก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ โอเค ก็วิธีการทำก็กดที่คำว่าดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี ที ซี ตรงนี้นะครับ พี ที ซี ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญทุก สิบห้า วินาทีนะครับ นี่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ดูใช้เวลาดูอยู่ที่ สิบห้า วินาที ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี บวก ห้า ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นงาน งานตรงนี้นะครับ ก็ไปโหวตที่ Faucet Pay และแสดงความคิดเห็นตอนนี้นะครับ เราก็จะได้มาอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ อันนี้ก็เข้าร่วมคำอธิบาย โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ ก็ผมทำการ faucet หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เรามากดเรียกร้องตอนนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้มา หนึ่งพัน เหรียญนะครับ สามสิบ ครั้ง ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ ห้า ครั้ง ทำ short link ห้า ครั้งได้ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญนะครับ ทำ short link สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทำ faucet ครบ หนึ่งร้อย ครั้งก็จะได้อยู่ที่ สองแสน เหรียญนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Offer Wall ตรงนี้ Offer Wall ตรงนี้ไว้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ ก็นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำใช้เวลาแค่ ยี่สิบ วินาที เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ สามล้านห้าแสน coin นะครับ หรือว่า สามพันห้า สามพันห้าร้อย coin ประมาณนี้ แล้วกดเข้าไปดูเลยนะครับ โอเค ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ นี่นะครับ เราก็รอหลอดตรงนี้ให้เต็มนะครับ โอเค พอเต็มนะครับ คลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะครับ โอเค เราก็รอหลอดตรงนี้ให้เต็ม รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ พอหลอดเต็มปุ๊บ เขาก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ เขาบอกให้เลือกรูปที่ไม่อยู่ไม่เข้าแถวนะครับ นี่นะครับ รูปอันนี้ โอเค พอเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเด้งหน้าเป็นโฆษณาอันนี้มาแล้วกดออกไปเลยนะครับ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ เราก็ลองไปดูว่าเราได้มาเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ที่ สี่สิบล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ โอเค วิธีการทำเพื่อนๆก็ทำแนะนำให้เพื่อนๆทำอันนี้ให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงตรงหน้า Offer Wall ตรงนี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆดูให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ได้เยอะมากนะครับ นี่นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆดูให้หมด อันนี้ก็จะเป็น short link นะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเราทำตรงนี้เราก็จะได้ coin ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตามนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ สามพัน น่าจะ สามพันห้าร้อย coin นะครับ นี่นะครับ สามพันห้าร้อย coin นะครับ แต่นี่ศูนย์มันดูเยอะไปงั้นนะครับ ก็อันนี้จะได้อยู่ที่ สี่พันสองร้อย coin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดู พี ที ซี หรือการดูโฆษณา ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ โอเค ก็ ตรงนี้แนะนำให้เพื่อนๆมาทำนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะได้ทีละ หนึ่งแสนเหรียญเลยนะครับ ก็ทำได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดเวลา ปึ๊บ แล้วกดยืนยันนะครับ พอเสร็จปุ๊บกดเรียกร้องนะครับ โอเค ผมก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่งแสน coin นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงแผงควบคุมตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ สี่สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็มาถอนตรงนี้ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าแสน นะครับ ก็วันเดียวก็ถอนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ แปดพันสามสิบสี่ ซาโตชิ LTC นะครับ วิธีการถอนแล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋า Faucet Pay เรามาใส่นะครับ ก็เข้าไปที่ Faucet Pay นะครับ มาที่ Deposit ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ litecoin LTC นะครับ แล้วกด Copy เลยนะครับ แล้วเราก็มาวางในนี้ โอเค พอเราวางเสร็จเราก็เช็คให้ดีนะครับ ลิงก์กระเป๋านะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดที่คำว่าถอนเหรียญเลยนะครับ โอเค จ่ายสำเร็จนะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ประวัติการถอนของผมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ โอเค นี่นะครับ ข้อดีของเว็บนี้คือถอนปุ๊บจ่ายปั๊บเลยนะครับ ข้อดีของเว็บนี้ เมื่อกี้ผมก็ถอนมาอยู่ที่ ผมก็ได้เหรียญมาอยู่ ผมก็ถอนเหรียญมาจำนวนเท่านี้นะครับ แล้วก็สถานะตรงนี้ก็ขึ้นว่าจ่ายนะครับ โอเค เราลอง refresh ดูหนึ่งครั้งนะครับ โอเค นี่นะครับ ขึ้น pending ผมถอนมาเมื่อ สามสิบ วินาทีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็เข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นสถานะคำว่าจ่ายไปที่ Faucet Pay นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมา โอเค นี่นะครับ เหรียญก็เข้าแล้ว แปดพันสามสิบสี่ Satoshi LTC นะครับ ก็เพื่อนๆทำวันเดียวแล้วเพื่อนๆถอนได้เลยนะครับ เว็บนี้ ก็ถอนขั้นต่ำอาจจะดูเยอะ แต่เวลาเราไปทำอะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ short link อย่างเงี้ย เราก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็เพื่อนๆเคลมครั้งเดียวถอนได้เลยนะครับ ทำครั้งเคลมครั้งเดียวถอนได้เลย ถ้าเพื่อนทำ short link เสร็จปุ๊บเพื่อนๆถอนได้เลยนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าแสน อันนี้ได้มาล้านหนึ่งนะครับ ก็ถอนได้เลย โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เว็บนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ